วันหัวเรียงหมอนหรือว่าแต่งงาน แม้จะทำพิธีมงคลสมรส หรือจะไปอยู่กินกับเมียใหม่นั้น แต่ท่านจะหาฤกษ์ยามวันเดือนปีอย่างอื่นได้ดีแล้วก็ตาม แต่ท่านควรเลือกดูตำราวันหัว หัวเรียงหมอนนี้อีก ต้องเลือกให้ได้วันหัวเรียงหมอน จึงจะอยู่ด้วยกันยืนยาวและราบรื่นดังต่อไปนี้ อย่างไรก็ตามขึ้นสอง เจ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ค่ำเป็นวันหัวเรียงหมอน แต่งงานสมรสดีนักแล นอกนั้นไม่ดีอย่าทำเลย อย่างไรก็ตามแรม สี่ เจ็ด สิบ สิบสาม สิบสี่ ค่ำเป็นวันหัวเรียงหมอน แต่งงานสมรสดี นอกนั้นไม่ดี อย่าริทำเลยไม่ดีแล